แม้ว่าฉันไม่เหมาะสมแม้ว่าฉันไม่ดีพร้อมแต่ว่าใจก็ยอมที่จะทุ่มเทเพื่อเธอ เพียงเธอเปิดใจยอมรับกัน ให้ฉันได้รักเธอ
เจ้าตัดสินใจแล้วใช่ไหมรัศมิชโลธร
ชิโร่ตัดสินใจแล้วครับท่านเทพ ที่ที่ควรอยู่ของนางฟ้าคือบนสวรรค์
ดีแล้ว อย่างนั้นพ่อก็จะคืนทิพย์สภาวะให้ เราจะได้กลับดาวดึงส์กันสักทีนะลูก
โอ๊ยนี่เฮ้ยนี่ ทำอะไรอะปล่อยฉันผู้กองผู้กอง
ฉันคิดว่าเธอจะไป โดยไม่ล่ำลาซะแล้ว
ผู้กอง
ข้าฟังเรื่องมนุษย์มาก็มากมาย แต่ข้าไม่เคยเห็นมนุษย์คนไหน ทุ่มเทให้กับรักที่เป็นไปไม่ได้เหมือนเจ้าเลย
ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้หรอกตัสวิน ถึงรักจะเป็นกิเลสอย่างหนึ่งในรักโลภโกรธแล้วก็หลง แต่ถ้าเรารู้จักรักให้เป็น รักจะนำพาความสุข แล้วก็สร้างสิ่งอัศจรรย์ให้เกิดขึ้นได้
ผู้กอง แต่ถ้าคุณช่วยฉันกลับสวรรค์ให้จริงๆ แล้วคุณล่ะ คุณเป็นมนุษย์ ฉันเป็นนางฟ้า เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีก
ถึงชาตินี้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ผมจะรักคุณ ไปทุกๆชาติ
ไม่ค่ะท่านพ่อ ลูกไม่กลับสวรรค์ ลูกจะอยู่บนโลกมนุษย์กับคนที่ลูกรัก
รัศมิชโลธร นี่เจ้า เจ้าเป็นเทพนารีนะ เจ้าจะอยู่ร่วมกับมนุษย์ไม่ได้
ลูกทราบดีค่ะท่านพ่อ แต่เวลานี้ ลูกยังเป็นมนุษย์อยู่ ลูกตัดสินใจแล้ว ว่าลูกจะไม่กลับมาเป็นนางฟ้าอีก ลูกขอใช้ชีวิตอย่างมนุษย์คนหนึ่ง
ชโลธร เป็นมนุษย์ไม่เหมือนกับเป็นนางฟ้านะ
น้องรู้ดีค่ะพี่ น้องอาจจะกลับไปเป็นนางฟ้า แล้วรอเวลาแป๊บเดียวสการอาจจะหมั่นทำความดี จนได้ไปเจอกับน้อง แต่เวลาที่เขาต้องทรมาน เพราะไม่ได้เจอน้อง มันเท่ากับทั้งชีวิตของเขา น้องจะปล่อยให้คนที่น้องรัก ทุกข์ทรมานทั้งชีวิตไม่ได้
ชิโร่
ฉันตัดสินใจแล้วผู้กอง
ลูกรู้ใช่ไหม สิ่งที่ลูกขอมา ถ้าพ่อให้ ลูกไม่สามารถที่จะเรียกร้องกลับคืนมาได้นะ
ลูกมั่นใจค่ะท่านพ่อ ว่าผู้ชายคนนี้ จะรักลูก และดูแลลูก
ครับท่านเทพ ผมจะรักเธอจนลมหายใจสุดท้ายครับ
ท่านพ่อคะ เวลาที่น้องอยู่บนโลกมนุษย์จนสิ้นอายุไข ก็เท่ากับพริบตาเดียวบนสวงสวรรค์ บางที ตอนที่น้องสิ้นอายุไขแล้วกลับไปดาวดึงส์ ท่านพ่ออาจจะไหว้พระมหาจุฬามณีไม่ทันเสร็จด้วยซ้ำนะคะ
ท่านพ่อ ผู้ชายคนนี้ช่วยชีวิตลูก เพราะฉะนั้นชีวิตที่เหลือของลูกจะเป็นของเขา
ต่างแค่ไหน ก็จะรัก ไม่รู้ทำไมต้องมีเพียงเธอในหัวใจไม่อาจฝืน ซ่อนเก็บไว
ถ้าลูกเลือกแล้ว
้
พ่อจะอนุญาต ให้ลูกเป็นมนุษย์
พูดความจริงในใจให้เธอได้รับฟัง
ไปจนสิ้นอายุขัย
เพรา ทุกๆครั้ง ที่ได้สบตา มันทำให้ฉันกล้าที่จะบอกรักเธอ
ชิโล เรา อาจจะบังคับเจ้าไม่ได้ กลับไปสวรรค์คราวนี้ เราคงเหงาแย่เลยอ่ะ
อุ้มสม เจ้ากลับไปคราวนี้ เทพนารีองค์อื่นจะต้องมาลุมล้อมเจ้า เพราะเจ้าจัดการกับอสุเรศได้
แม้ว่าฉันไม่ดีพอแต่ว่าใจก็ยอม
เออ <laughs> เออใช่ โอ้เท่น่าดูเลยนะเราเนี่ย
ยอมรับกัน ให้ฉันได้รักเธอ
งั้น <laughs> เดี๋ยวเร็วๆนี้เจอกันนะ ฝากเพื่อนผมด้วยนะผู้กอง
พี่จะไปรอน้องอยู่ที่ดาวดึงส์นะ หมั่นเพียรทำความดี เราจะได้พบกันอีกครั้ง
ขอแค่เชื่อในความรักขอแค่เชื่อในตัวฉันขอให้เชื่อใจกันว่าฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ แม้ว่าฉันไม่เหมาะสมแม้ว่าฉันไม่ดีพร้อมแต่ว่าใจก็ยอมที่จะทุ่มเทเพื่อเธอ เพียงเธอเปิดใจยอมรับกัน ให้ฉันได้รักเธอ
ผู้กอง อายเขา
จะอายใครนะครับ แถวนี้ไม่เห็นมีใครอยู่เลย
ใครบอกไม่มี มีเยอะด้วย
ผมไม่อายเทวดานางฟ้าบนสวรรค์หรอก เพราะว่าตอนนี้ ผมมีนางฟ้าที่แสนสวย แล้วก็แสนดีอยู่กับตัวผม บนนู้นน่ะ เขาต้องอิจฉาผมด้วยนะ
พูดแบบนี้ให้ตลอดนะ เพราะตอนนี้ฉันเป็นมนุษย์แล้ว แก่ได้อ้วนได้ไม่สวยได้ ถ้าทิ้งฉันแล้วก็ ฉันจะฟ้องอุ้มสมให้ลงมาสาปให้เป็นห่านเลย
ไม่หรอกจ้ะ
ไกลแสนไกลใจจะบินข้ามมา ข้ามฟ้า
ผมสัญญานะ
หาคนสำคัญ
ว่าผมจะดูแลมณีแดนสวงคนนี้ด้วยความรัก และถ้าวันไหนผมรักคุณน้อยกว่าวันนี้แม้แต่นิดเดียว ผมจะยอมให้อุ้มสม ลงมาเสกผมเป็นห่าเลยดีไหม
แล้ววันหนึ่งใจฉัน ไหวเหมือนรักบังเกิดมา ที่ใจ ทำไมเป็นคนนี้ถามฟ้าจะได้ไหม เหตุใดให้เราคู่กัน เทวดาเจ้าขาถ้าจะไปกันใหญ่เรารักกันได้ไงเป็นใครเป็นใครก็รับไม่ทันฉันกับเธอคนนี้นี่แค่ลิ้นและฟัน ได้มาคู่กันก็คงวุ่นวายเทวดาเจ้าขาถ้าจะอ่อนละวนเราสองคนผจญ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีจากกิจกรรมนางฟ้าของแม่จากแดนสวง ผู้โชคดีจะได้รับการติดต่อกลับจากทางสถานีค่ะ
มึนเลย ข้าอยากจะขนลุกขนพองเพราะเขาคำขู่เพราะเขาคำขู่ของเจ้าเต็มทีแล้ว
ให้เธอรู้ตัวสักทีให้เราได้พบ
ว่าแล้ว ดูจากทรงแล้ว
ผมรู้ใจตัวเองแล้วล่ะท่าน
ซ้อมไม่ใช่อย่างนี้ดิ ลืม
ทุกคนเงียบหมดตะลึงในความสวยของเราตะลึงในความสวยของเรา
เฮ้ย